บูมฮัลโหลโอเยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับ game Sleeping Dog นะครับ กับนายเวอร์เชนใช่ ครับเก็บปืนอ่าวันนี้เราจะไปทำภารกิจกันเดี๋ยวมานึงเออโอเค เดี๋ยว โอเคเราจะไปทำเอ่อเอ่อเอ่ออ่า เอ่อ เอานี่ละกันนะครับภารกิจตำรวจนะครับ โอเค ก็เล่นมาได้สักพักแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปนะครับ โอ้ยโอ้ยแหลกเราต้องเปลี่ยนคนก่อนเออเออเออ นะครับ เออ เออ เยี่ยมไปนะครับ เฮ้ยโอ เค ขอฮันนี้นี่ โอเค ไปกันเลย
擘大眼起身，我仍然覺得眼落去刷牙洗面，仲帶住睡意幾分換件 T，着上最熟悉對 Nike，想話的件多士。喂，你超晒時七點三個字，我動作要快啲，趕唔到巴士呢鋪又要打的，追追趕趕嘅城市實在太逼，節奏太快我唔太合適，一步一步經過未曾打掃嘅街道，大清早同太陽公公講聲早，好似小鳥咁自由，有邊個做得到？一陣返到快餐鋪咪又係打個早。
เยี่ยม อ้าว
攞起 iPod 聽住歌，聽住 jazz，跟住城市節奏四圍望四圍掟。老豆日日話人哋個仔比你叻，
เออ เออเพลงอะไรเนี่ย
我問我自己，你究竟搞緊咩啊？我一個人聽住歌，好在有你陪住我，
เออ ต้องลงไปหาเรื่องกันนะ
等待末日。
มันไม่ได้หรอครับมันไม่ได้หรอครับ นะครับมันไม่ได้หรอครับมันขาดไม่ได้ครับมันไม่งั้นมันจะอยู่ไม่ได้ครับ ไม่งั้นมันจะอยู่ไม่ได้ไม่งั้นมันจะอยู่ไม่ได้ไม่งั้นมันจะอยู่ไม่งั้นมันจะอยู่ไม่ได้เอ้ย ทำไรทำไร อะไรอะไร ไม่งั้นมันจะโอ้โห ไม่งั้นมันจะ อยู่ไม่ได้โอ้ยอย่า เออ อืม ป่ะ เออไก่หลับ อะไรเราโอ้โอ้ อะไร เข้าให้นะครับ เฮ้ย อู้ เออ เออเอออย่าพึ่ง โอ้โห กระบวนท่าสุดโหด โอ้ยเยอะ เออ เราต้องใช้ปืนนะครับผม อย่า เออไก่ดับไป กล่องเอาไปแล้วเยี่ยมไปต่อนะครับ เอ้ยเดี๋ยวตรงนู้นมีด้วยเหรอ บอกแล้วครับว่ามันจะอยู่ไม่ได้ครับผม ไม่งั้นมันจะอยู่ไม่ได้ โอ้หลบได้หลบแกงโอ้ แค่ผม แค่ผม โอ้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  โอ้ อ่าแค่บางทีก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีว่าอ่า เออเมื่อกี้นะครับมันมีปัญหาทางเทคนิคข้อนิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรครับมาต่อกันเลยนะครับ อ๋อไปเอารถเดี๋ยว เออ โอเคครับผมเอ้ย
可以喺 Big Horse 批發店買到超平嘅頂級名牌鞋，
โอ้ช่างมัน เกียรติหาเรื่องแล้วนะครับ
點解仲要嘥錢喺第二度買貴鞋呢？
嚟我哋嘅批發店睇下，揀返對靚鞋走。
Big Horse，我哋嘅鞋啱晒你。
Let's go.
Bring the dressing room right into your home with Ecosa's stunning new online
ว้า ว เดี๋ยว นะครับบอกเสียงก่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่าเสียงมันจะดังไปหรือเปล่านะครับ เอาเหลือแค่สี่ก็พอ เอาละครับผม ไปเลย
Check out our stylish new swimwear, sporty blazers and jackets, plus a whole range of tops, shorts and accessories.
โอ้ โห
Ecosa,
เฮ้ยเดี๋ยวนี่นะครับ รถคันนี้นะครับ
nobody's bigger for sportswear.
ถ้าคุณเล่นสักพักมันจะมี
呢度係H Club Radio，跟住帶俾你嘅係好有魅力嘅 Duo Mumbo Jumbo，
quest ขึ้นนะครับ ให้มัน ให้ไป เอ่ อ
然之後有Twenty Four Hats 嘅Do You Know Me，之後呢係一首融合爵士樂同藍調風格，
ขโมยรถ คันนี้นะครับแล้วก็ เอาไปส่ง ไปนะครับ จะขโมยก็ขโมยอย่างนี้ครับ
令人讚嘆嘅歌曲
อย่างนี้ครับ
Jazz Nights and Days。
นี่ปุ๊บก็เอาเฮ้ยวู้ เอาใหม่ครับกด Q นะครับ Q ค้างไว้นะครับ เอ้ยไม่ใช่เอาคันนี้เออคันนี้เอากด Q ปุ๊บแล้ว Q ทีอ่า นะครับ เอ้ยโอ้โห recover อืม ก็ ปีนแบบนี้แล้วก็ปิ้งเรียบร้อยแล้วตำรวจก็จะมาหรือเปล่า อ่าคันนี้ไม่มา นั่นไงอ่า ก็ทำการหนีตำรวจนะ ซึ่งจะปล้นทีไรนะครับต้องเจอตำรวจทุกทีนะครับ มันเป็นอะไรกันนักหนามันเป็นอะไรกันนักหนาฮะ อุ้ยอุ้ยไม่โดนพุ่งไม่ได้โอ้เกือบชน อุ้ย อืม ใจเย็นนะพี่น้อง โอ้ยเออเออเออ หนีนะหนีนะ เยี่ยม โอเคครับ ตำรวจมาแล้วมาแล้วไม่หลบโอ้ยไม่โดนอีช่างมันนะ อี อ้ายจะลอยอะไรนักหนา เดี๋ยวไปชักปืนยิงเลยไม่ได้นะครับถ้าถ้ายิงปุ๊บมันจะมาเพิ่มนะครับตำรวจ พวกนี้เกรียนนะ อ้าวเหลือคันเดียวครับ ถ้าดูในแมปนะโอ้ยลืมไม่ได้ดูอ๋อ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 ขับดีหน่อยพี่น้อง ปัก เย้ เออโทษ โอเคครับ เอ้ยเดี๋ยว ไปส่งก่อน นะครับ พอคุณไฮแจ็คอ่าเรา นี้ได้แล้วนะครับมันก็จะมี quest ขึ้นให้ไปส่งนะครับ Bring the stolen truck to drop off นะครับ ไปเลยนะครับมันจะได้ตังค์นะครับ อันนี้ผมไม่ได้เล่นของแท้นะครับเพราะว่า ขี้เกียจซื้อนะครับมัลติก็ไม่ได้นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับถึงผมจะไม่สนับสนุนของแท้นะครับแต่ game อื่นก็ไม่แน่ ใช่อาคีสองนะครับของแท้แน่นอน อ่าเยี่ยมครับ เห็นไหมครับได้ตังค์ครับตั้งสองหมื่นครับ โอเค Return to game เอ้ยเดี๋ยวขอดูรถหน่อย
Hey, buddy, come take a look.
อืมน่าซื้อ แต่ไม่อะ อันนี้นะครับ ของเรานะครับเราสามารถเลือกเลือกรถได้นะครับถ้าถ้าเราซื้อแล้วนะครับในโรงรถ ในที่ซื้อรถนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นที่โรงรถอย่างเดียวนะครับ เอ้ยกดผิดโอ้โห ว้า กดชิปนะครับ game นี้กดชิปเล็งนะครับ แต่ถ้าคลิกขวาเนี่ยคือผมจะพุ่งออกจากรถทันทีนะเจอแล้วไอ้รถคันนี้โอ้ยขี้เกียจแล้วทำ quest ดีกว่า โอ้ย มันจะขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ ก็สามารถทำ quest อย่างนี้ได้ตังค์เยอะๆได้ เอ้ยอย่าเพิ่ง โอเคครับเจอหมู่บ้านโจรอีกแล้วนะครับแถวนี้มีโจรเยอะมากนะครับ ว้าวแพง เจอเจอ อย่าบังเออ โอ้ยรถไข่ไก่ หุ้ยไก่โอ้โห เฮ้ยเจออืม เออ กด control นะครับเป็นการพุ่งนะครับ เผื่อคนไม่รู้นะครับ โอ้ เยี่ยม ไอ้เดี๋ยวนะ ไอ้ตรง รูปหมัดนี้ มันคืออะไรอ่ะ ใช่ไปอะไรไม่รู้ แป๊บนะผมขอแวะหน่อยผมไม่รู้จริง เฮ้ยเก็บปืนจะขึ้นมาทำไม เอ้า จะปีนอีก อ่า ผมไม่รู้อ่ะอยากรู้อ่ะ คืออะไรอ่ะให้สู้อันนั้นหรือเปล่า แป๊บนะ มันจะเข้าไปยังไง ออม ก็ทางนู้น เออ ครับ ไม่รู้ ไม่รู้สิ อืม กินก็ได้ ไก่ไก่ เฮ้ยสวัสดี ไปไปละ รู้สึกจะให้สู้กัน ถอย พระเอกมาแล้ว เอ้ยเราอยากสู้อะนาย สองคนนี้หาเรื่องหาเรื่องหาเรื่องเหรอ หาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอ อะไรอะไรเรา นายหาเรื่องนายนายมองเราทำไม อ๋อ สู้ยังไงอะ แป๊บนะ เอาข้าวด้วยก็ได้ครับ อ๋อฮะ อุ้ยอุ๊ อืม โอเคเดี๋ยวนะ ฝึกเมื่อกี้มันยังคุยได้ทำไมตอนนี้คุยไม่ได้ ต้องออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้ามาใหม่ ใช่ปะ ไม่เดี๋ยวนะ ขอเฮลก่อนนะ
What do you need?
I need a favor. I was supposed to collect some protection money from these vendors an hour ago, but the bastards called the cops for protection. Can you distract them?
All right, I'll see if I can draw them off.
อะไรไม่รู้นะแต่เราออนไลน์ไปแล้วนะ Throw some can at the cop หยิบกระป๋องนี่แล้วปาใส่แล้ว กดปาอะไรอะ อ้าว แบบนั้น กดอะไรปาวะ แบบนั้น อ๋อกด E ป่ะ อุ้ย <laughs>
Hey, you! In the stupid uniform!
มันจะให้เราหาเรื่องนะ รับไปอ่ะ รับไปอ่ะ เอ้า
Here they come! Through here, man. Keep running.
เฮ้ยหนีอือ ใจเย็นนะเพื่อนฝูง ลบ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 ลีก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 หลบไปไอ้หนู อ้าว ถอยตำรวจอย่า อย่า อ้าบู เกิดเป็นเขาก็บินนะ โอเคนะ อ่าเยี่ยม เย้ เอฟ เอส Experience นะอ่านถูกหรือเปล่า โอเค สรุปก็ไม่ทำภารกิจนะมันมาต่อกัน part หน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ